ครบเครื่องเรื่องห้องน้ำสแตนเลส สวัสดีครับ ผมสมชายครับ
สวัสดีค่ะ ดิฉัน แก้วตาค่ะ เราสองคนมาจากห้างหุ้นส่วนจำกัดบรรจุสแตนเลส มีข่าวดีมาฝากคุณลูกค้าทุกท่านเลยค่ะ
ใช่ครับสำหรับคนที่กำลังจะสร้างห้องน้ำจะใช้เองหรือสร้างถวายวัด คุณภาพดีต้องยกนิ้วให้ ไม่ต้องหันไปไหนเลยนะครับคำตอบอยู่นี่แล้วที่ห้างหุ้นส่วนจำกัดบรรจุสแตนเลสที่นี่เขารับออกแบบและติดตั้งประตูห้องน้ำสแตนเลสไม่ว่าจะที่บ้าน โรงแรม ปั๊มน้ำมัน โรงเรียน โรงงานอุตสาหกรรม และสถานที่ราชการที่ผลิตและติดตั้งโดยทีมงานมืออาชีพ มีประสบการณ์นานกว่า 30 ปีทำให้คุณมั่นใจได้เลยว่างานทุกชิ้นเนียบ ทนทาน สวยหรู ผิวมันวาว ตามสไตล์สแตนเลส
นี่เดี๋ยวก่อน ยังไม่หมดเพียงเท่านี้นะคะ คุณผู้ชม คุณผู้ฟังที่ห้างหุ้นส่วนจำกัดบรรจุสแตนเลสเขายังมีรางปัสสาวะและโถปัสสาวะสแตนเลสที่มีระบบน้ำในตัวที่ไม่เหมือนใคร รูปทรงสวยหรูมีเอกลักษณ์เฉพาะตัว และผลิตภัณฑ์ทุกชิ้นเขาใช้สแตนเลสเกรด 304 ทั้งหมดออกแบบด้วยระบบคอมพิวเตอร์ บริหารงานโดยคุณบรรจุและคุณจันเพ็ญประคองพันธ์ ส่วนราคาล่ะคะ ย่อมเยาเป็นกันเองค่ะ พร้อมให้คำปรึกษาและออกแบบให้ฟรี
มาที่นี่ครบเครื่องเรื่องสแตนเลสของแท้ต้องมีสัญลักษณ์ BJS เท่านั้น อยู่ถนนศรีนครินทร์อยู่ตรงข้ามปั๊มน้ำมันปตท อยู่ใกล้โรงพยาบาลเปาโลสมุทรปราการ โทร 02 703 2405 087 939 3870 ID Line บรรจุ 80 www.banjustainless.com.